วันนี้เรามาชมแม่น้ำมูลนะครับ วันที่ 9 กันยายน 2565 ดูน้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็ pataya touring มารายงานนะครับ นานๆทีมาดูตรงนี้นะครับ ก็ชมก็แล้วกันนะครับ สภาพทั่วๆไปของแม่น้ำมูล อยู่ที่สะพานบ้านบัวเทิงนะครับ สะพานระหว่างบ้านบัวเทิงข้ามไปฝั่งเมืองฝั่งอุบลนะครับ ดูสภาพน้ำนะครับ นี่นะครับ เรามาดูว่าฐานเรียนรู้แม่น้ำมูลเป็นอย่างไรโอ้ยทางแนวนี้ ไปได้ เส้นทางนี้ครับเหมาะสำหรับการจูง ปั่นไม่ได้หัวทิ่มแน่นอน โอ้ my god โอ้ ทางไหนเลย ดูครับ โอ้นู่นแม่น้ำมูลฐานการเรียนรู้มาดูแม่น้ำมูล โอ้โอ้โอ้ ค่อยๆเดิน รู้สึกว่าแม่น้ำมูลขึ้นเยอะนะครับ น้ำไหลเอื่อยเลย ครับ นี่คือแม่น้ำมูลวันที่ 9 นะครับ เดือนกันยายน 2565 ขึ้นเยอะนะครับ ปกติแล้วสะพาน น้ำจะห่างจากตอหม้อเยอะ วันนี้นี่ก็ใต้ท้องสะพานนะครับ ขึ้นมาเยอะเลย นะครับ ถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ประมาณ 5 เมตร ไปได้ทุกที่ ถ้ามีไอ้สองล้อนี้ ตอนนี้เราก็จะมาที่ใต้สะพาน แม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งบ้านบัวเทิง มาดูที่ว่าน้ำถึงไหนแล้ว นู่นสะพาน โอ้ ขึ้นมาเยอะ นี่ นี่เอง ดูนะครับ โอ้ น้ำขึ้นเยอะมาก สูง นี่สะพานปกติแล้วน้ำจะลงไปอยู่นู้นลึกๆ ตรงกลาง นี่คือเรือหางยาว ขออนุญาตลักถ่าย นู่นนะครับ นี่เรือนะครับ น้ำท่วมเรือเลย น้ำขึ้นเยอะนะครับ ปกติแล้วนี่จะไม่ขนาดนี้นะฮะ เกือบจะถึงตอนที่มันท่วมมากๆ ละ มีที่ท่วมมากๆ ก็อยู่ที่ประมาณรอยเนี้ย รอยขอบๆ เห็นไหมครับ โอ้ น้ำกับฟ้าและสะพาน ขาขึ้น โอ้ my god กลับละ ใช้ได้ ใช้ได้ เส้นทางใช้ได้ จูงนะครับนี่ ไม่ใช่ปั่น โอ้ ที่เราอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ย ขึ้นมาข้างบนสะพาน นี่ขึ้นมาบนสะพานแล้ว เรือที่เราไปอยู่เมื่อกี้นี้นะครับ รู้สึกว่าขึ้นมาสูงมากนะครับ ปีนี้ไม่ทันไรเลยเนี่ย เดือนวันที่ 9 กันยายน ดูมุมนี้บ้างนะครับ กว้างของแม่น้ำมูล ตอนน้ำขึ้นเยอะๆ รู้สึกว่าน้ำ หลากเยอะนะครับปีนี้ มาก แล้วนะครับ นู่นไหลมาจากฝั่งบน นู่นไหลมานะครับ ไหลมาที่นี่ ก็ ทางนู้นนะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์และอำเภอพิบูลมังสาหารลงที่โขงเจียมที่แม่น้ำโขง
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับ อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ